มันข้างในมันเป็นอะไร
ลองลอง
ยังไม่บอกค่ะ อ๋อ แต่เป็นของที่แตกง่ายค่ะ
โอ้เบาไปเปล่า
เอาเบาไปเบาไป เออ
ว้าย
เอ้ย
อย่างนี้แตกแน่เลยอ่ะ
แตกแล้ว
เดี๋ยวขอขอเปิดนะคะ
ชีวิตจริงไปรษณีย์ไม่ส่งอย่างนี้นะคะ
เออหัวหน้ามันเกินไปเปล่า
ไม่เป็นไรถ้าไม่แตกถือว่าดีไงวัสดุไงเพราะเราไม่รู้ว่าบางทีมัน
โอ้ หนูว่าไม่เหลืออย่างเงี้ย
มันไปต้นทับอะไรกับของหนักอะไรพวกเนี้ย
เมื่อวานเราว่าที่บางกรวยหรือที่ไหนนั้น
บางกรวยค่ะโก
แรงมาก ไม่ไม่ต้องตัก
บางกรวยแรงๆแต่รอบเดียว อันนี้เบาๆไปไม่ไม่เบาฟาดไปสาม
อุ้ย อุ้ยโกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวนะ
ไม่เราจะได้ประกันกับลูกค้าได้ไงว่า ถ้าใช้อุปกรณ์นี้เราถ้าแตกมาเราชดใช้ค่าเสียหายให้
ค่ะ อันนี้ฉีกไหมอ่ะ
อ่ะ ได้ไหมคะ
เดี๋ยวนะคะ
อ่ะ
โอ้ยอ่ะน้อง
เหลือไหมเนี่ย
พี่ว่าแตกว่ะ แตกนะเพราะแรงมากอุ้ย
มันเป็นแก้ว
ไม่แตก
ไม่แตกค่ะ
มีกี่อันนะอันเดียวเหรอ
น่าจะแตกนะ
ไม่ไม่ไม่อันเดียวนะคะ
มันตั้งสามอันอ่ะ
อ่ะ สองนะคะ
สองอันไม่แตก
อันนี้ไม่ลาวค่ะ เป็นรอยขวด
อันหนึ่ง
แตกไหมจ๊ะ
แตกนะ
ไม่แตกค่ะเอ๊ะ
อู้ โอ้ยรุนแรงมากชื่ออะไรจ๊ะ
โอ้ยใช้ไม่ได้มันใช้ไม่ได้อย่างนี้เลยเหรอ
น้องชื่ออะไร เออนี่เดี๋ยวต้องส่งไปให้ทุกทุกตอนอดูค่ะ อันนี้ต้องเป็นคลิปโชว์เลยอ่ะ